หลังจากที่ผมได้ชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 65 แอมป์มาสักพักหนึ่งนะครับ ปัญหาที่ผมเช็คแล้วก็เจอนะครับ ตรวจเจอนะครับ ก็คือ ตรวจเช็คว่า แบตเตอรี่มีทั้งหมด 6 เซลล์นะครับ มีเซลล์ที่ 6 นะครับ คือมีปัญหา น้ำกรดหรือน้ำกลั่นจืดกว่า เพื่อนเขานะครับเนี่ยครับไม่เท่ากันกับเพื่อนเขานะครับ แสดงว่าเซลล์ที่ 6 นี้ มีปฏิกิริยาน้อยกว่า เซลล์อื่นๆเขานะครับผม ก็จะทำการหยุดการชาร์จไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการ ชาร์จแค่เซลล์เดียวนะครับผม โดยทำการ ดูดน้ำกลั่นของช่องที่ 5 นะครับ ออกให้เห็นจนเห็นแผ่นธาตุและเห็นสันคานนะครับ เพื่อว่าเราจะเอาแท่งเหล็กหรือว่าเอาตะปูนะครับผม มา ทิ่มตรงสันคานตรงนี้เพื่อว่าจะให้มันยึดเข้าหากันนะครับ เพื่อจะเป็นสะพานไฟนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ฝั่งนี้ต้องเป็นขั้วลบนะครับ เซลล์ฝั่งนี้ต้องเป็นขั้วลบ นี่คือวิธีการไล่เซลล์นะครับ ก่อนที่จะทำการชาร์จเซลล์เดียวนะครับผม จากนั้นใช้ clamp meter นะครับ มาตรวจเช็คดูว่าเราได้ ทำถูกขั้วไหมนะครับผมขั้วบวกและขั้วลบถูกไหมนะครับ แล้วก็มาเช็ค กระแสไฟด้วยนะครับ โวลต์ที่เราวัดได้นะครับ 2.12 โวลต์นะครับ ก็ใช้ switching นะครับผมทำการชาร์จเซลล์เดียวนะครับผม เซลล์ที่ 6 มันเกิดอาการอุดตันนะครับผม จะทำใช้ switching ปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้นะครับ ผมใช้กระแสตอนแรกผมใช้อยู่ที่ประมาณ 2 แอมป์กว่านะครับผม เกือบ 3 แอมป์ กระตุ้นเซลล์นี้นะครับ เซลล์ที่ 6 ที่มีปัญหา ยังไม่มีปฏิกิริยานะครับผม น้ำยังนิ่งอยู่ ผมก็เลยปรับกระแสขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 10 แอมป์นะครับผม จากนั้นเรามาชมตรงช่องเซลล์ที่ 6 นะครับ เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วครับ นี่ก็จะเป็นการชาร์จเซลล์เดียว โดยที่ใช้ switching เป็น พระเอกของเรานะครับ ก็จะชาร์จจนกว่าเซลล์ที่ 6 กรดจะเข้ม เท่ากับเพื่อนๆเขานะครับ จากนั้นผมก็จะปรับ กระแส ของ switching ลงนะครับผมจะใช้กระแสการชาร์จเซลล์นี้นะผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ 2 แอมป์กว่า 3 แอมป์ประมาณ 4 แอมป์นะครับ ก็จะค่อยๆชาร์จไปแล้วแต่สถานการณ์นะครับผม นี่ครับผมก็จะชาร์จไปสักพักหนึ่ง แล้วก็เพื่อให้เซลล์นี้น้ำกรด กลับมาเข้มเท่ากับเซลล์อื่นๆเขานะครับ เราถึงจะทำการฟื้นฟูต่อนะครับผม อันนี้คือปัญหาเซลล์แบตเตอรี่ตันนะครับผม แล้วก็วิธีการแก้ไข